นี่นะครับผมป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เออยู่ที่โรงพยาบาลนะ อาการไข้ลดลงแล้วนะครับแต่ว่า <laughs> ในขณะที่ป่วยมันก็ยังมีเรื่องชวน ปวดหัวแต่ก็พาให้ขำขันได้นะครับ ก็มีคนส่งผลไม้มาให้ผมเนี่ยชุดนี้เนี่ยในชุดนี้นะครับ ผ่านไลน์แมนแต่ไลน์แมนมาส่งเสร็จมันก็รีบไป นะมันก็ไม่บอกใครส่งมาให้ เรื่องนี้ คุณนานาแฟนผมก็ แอบคิดลึกคิดไปไกลคิดว่ามีสาวๆส่งมาให้ผมก็ไม่บอกผมว่ามีผลไม้ อ่ะพอผมไปตรวจอุลตราซาวด์มาขึ้นมาผมบ่นกับทีมงานบอกอยากกินพวกสตรอเบอรี่เชอร์รี่ ซึ่งนานาบอกกับคุณออนแล้วว่าอย่าบอกพี่หนุ่มนะว่ามีผลไม้ส่งมาให้เผื่อเป็นสาวๆส่งมาเดี๋ยวพี่หนุ่มต้องความแตกเองผมก็บอกว่าอยากกินอันนี้พอดี ออนก็ไม่ยอมบอกว่ามีผลไม้ชุดนี้อยู่แต่สารวัตรอาร์ตด้วยความ ซื่อนะครับบอกมีครับมีคนส่งสตรอเบอรี่มาให้ผมก็เลยไม่กล้ากินเพราะไม่รู้ที่มาที่ไปนานาบอกอยากกินนะเพราะว่าไลน์แมนมาส่งในใครวางยามาหรือเปล่า เช็คมาเช็คไปเช็คไปเช็คมาแฟนผมก็อารมณ์บูดทั้งวันเลยครึ่งค่อนวันสุดท้ายกินได้ครับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงส่งมาฮะพ่อผมส่งมาเองนะครับไม่มีใครบอกว่าพ่อส่งมาอันนี้กินได้โอ้ยกูละปวดหัวไม่น่าหน้าบึ้งตลอดเวลาอ้าวซ่อมก็ไม่มีใช้มือก็ได้วะ <laughs> กินของพ่อแล้วหายเร็ว อืม โอเค หวานด้วยสักชิ้นไหมครับอารมณ์จะได้ดีขึ้น <laughs>